เรื่องเล่าบทความดีๆ สิ่งดีๆเกิดขึ้นได้ทุกวัน คุณยายท่านหนึ่งนำกล้วยหวีมาขาย ปรากฏว่ากล้วยที่คุณยายขายขายในราคาเพียง ห้า บาท มีผู้ชายคนหนึ่งเดินทางมาพบ ก็เลยถามคุณยายว่าทำไมคุณยายถึงขายถูกจัง คุณยายจึงตอบว่าที่คุณยายขายถูก คุณยายไม่ได้หวังได้กำไร แต่คุณยายหวังอยากให้ทุกคนมีความสุขในสิ่งที่คุณยายได้แบ่งปันไป คุณยายเลยไม่ได้คิดในเรื่องของต้นทุนที่จะไปเป็นค่าเสียเวลาในการเก็บ รวมถึงการคิดต้นทุนเกี่ยวกับเรื่องของดิน คุณยายแค่อยากให้ทุกคนที่ได้รับความสุขในการแบ่งปันจากคุณยายนี้ เป็นเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเท่านั้นเอง ชายคนนี้จึงควักเงินให้กับคุณยายจำนวนหนึ่งร้อยบาท แล้วก็บอกคุณยายว่าไม่ต้องทอน แต่คุณยายบอกว่างั้นขออนุญาตนำเงินของเราไปมอบหรือว่าเป็นธรรมทานในการทำบุญต่อไป และคุณยายก็ยังแถมชมพู่ให้กับชายคนนี้อีก ชายคนนี้ก็เลยพูดบอกว่าคุณยายจะแถมทำไมครับ คุณยายก็พูดว่าที่แถมเพราะว่าถ้ายายไม่แถมยายก็จะไม่สบายใจ เพราะคุณรู้จักแบ่งปันมีน้ำใจ ยายก็เลยอยากแบ่งปันมีน้ำใจให้แก่กัน ฉะนั้นเราทุกคนในการใช้ชีวิตเช่นกัน แค่เราเพียงใส่ใจและรู้จักแบ่งปันในการให้ ก็จะทำให้โลกใบนี้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข เหมือนที่คุณยายกับผู้ชายคนนี้ สอนบทเรียนในการเรียนรู้ให้กับเราเท่านั้นเองครับ